นอกจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้ว นักเรียนของเราควรรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพยัญชนะบ้าง สวัสดีค่ะ เทคนิคการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติกับครูเอ๋ยวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องนอกจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้ว นักเรียนของเราควรรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพยัญชนะบ้าง ข้อหนึ่ง พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง สี่สิบสี่ รูปก็คือ สี่สิบสี่ ตัวที่เรารู้กันก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูก ส่วน ยี่สิบเอ็ด เสียงนั่นก็เป็นเพราะว่าพยัญชนะบางตัวมีเสียงที่ซ้ำกัน เช่นเสียงเดอก็จะเป็นดอเด็กกับดอชฎา เสียงเตอก็จะเป็นตอเต่ากับตอปะตัก เสียงเสอก็จะเป็นสอเสือ สอสลา สอฤาษี แล้วก็สอโซ่ อย่างนี้เป็นต้น ข้อสอง พยัญชนะแต่ละตัวมีชื่อเรียก ก็อย่างที่เรารู้กันคือกอไก่ ขอไข่ ขอขวด ไปจนถึงฮอนกฮูก คือนักเรียนของเราบางคนเขาอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องมีชื่อเรียกด้วยว่ากอไก่ ขอไข่ ทำไมไม่เรียกไปเฉยๆว่ากอขอคองออะไรแบบเนี้ย นั่นก็เป็นเพราะว่าวนไปที่ข้อหนึ่งเลยคือพยัญชนะบางตัวมีเสียงซ้ำกันอย่างเช่นเสียงเสอก็เป็นสอเสือ สอสลา สอฤาษี คือถ้าบอกพูดว่าสอคำเดียวเราก็จะไม่รู้ว่าสออะไร แล้วยิ่งถ้าต้องสะกดอย่างเช่นสอสระอา สออา ก็ไม่รู้อีกว่าเป็นสอเสือสระอา สอฤาษีสระอา หรือสอสลาสระอา ซึ่งตรงนี้นี่เองที่ทำให้พยัญชนะไทยของเราต้องมีชื่อเรียก ข้อสาม พยัญชนะแต่ละตัวมีเสียงได้เพียงเสียงเดียวเท่านั้น อย่างเช่นกอไก่ ก็มีเสียงเกอะ ซึ่งตรงข้ามกับภาษาอังกฤษ อย่างเช่น เช่นตัว G ในภาษาอังกฤษ สามารถออกเสียงได้มากกว่าหนึ่งเสียง อย่างเช่นคำว่า get ก็เป็นเสียงเกอะ ส่วนคำว่า gene ที่เราออกเสียงกันว่ายีน หรือที่แปลที่แปลว่าพันธุกรรม มันก็ออกเป็นเสียงเจอคล้ายๆเสียงจอจาน นั่นก็คือในภาษาอังกฤษอักษรหนึ่งตัวพยัญชนะหนึ่งตัวสามารถออกเสียงได้มากกว่าหนึ่งเสียง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมีความแตกต่างกัน แต่ในทางตรงกันข้ามข้อสี่ เสียงหนึ่งเสียงอาจเขียนแทนได้ด้วยพยัญชนะมากกว่าหนึ่งตัวก็อย่างเช่นที่เราพูดกันไปแล้วอ่ะเสียงเสอใช่ไหมก็อาจจะเขียนได้แทนได้ด้วยสอสอเสือ สอสลา สอสีหรือซอโซ ข้อห้า ข้อนี้สำคัญมากทีเดียว นั่นก็คือพยัญชนะแต่ละตัวมีโทนเสียงของตัวเองหรือมีพื้นเสียงของตัวเอง ซึ่งก็ได้แก่เสียงสามัญหรือ mid tone กับเสียงจัตวาหรือ rising tone เท่านั้น พยัญชนะที่มีเสียงมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญก็ได้แก่อักษรกลางและอักษรต่ำ ส่วนพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาหรือ rising tone ก็คืออักษรสูง ข้อนี้ที่บอกว่ามีความสำคัญก็เพราะว่ามันจะมีผลต่อการฝึกผันวรรณยุกต์ของนักเรียนของเรา พอพอเขารู้ว่าอักษรกลางเป็นมีพื้นเสียงมีฐานเสียงเป็นเสียง สามัญเวลาผันเขาก็จะเริ่มจากเสียงสามัญเช่นกา กา ก้า กา กา แต่อักษรต่ำซึ่งมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญเหมือนกัน แต่ผันได้สามเสียงเขาก็รู้ว่าจะต้องเริ่มจากเสียงสามัญก็จะเป็นคา ค่า ขา ส่วนอักษรสูงเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เพราะฉะนั้นเขาจะต้องผันเป็นขา ขา ค่า แต่ว่าการสอนการผันวรรณยุกต์นี่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน เดี๋ยวเราจะไว้พูดกันในคลิปต่อๆไป ก็แล้วกัน สรุป ห้า ข้อเกี่ยวกับพยัญชนะที่ควรสอนให้นักเรียนของเรารู้ก็คือ ข้อ หนึ่ง พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง ข้อ สอง พยัญชนะแต่ละตัวมีชื่อเรียก ข้อ สาม พยัญชนะแต่ละตัวออกเสียงได้เพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น ข้อ สี่ ในทางตรงกันข้าม เสียงหนึ่งเสียงอาจเขียนแทนได้ด้วยพยัญชนะมากกว่าหนึ่งตัว และข้อ ห้า พยัญชนะทุกตัวมีโทนเสียงมีพื้นเสียงของตัวเอง ซึ่งได้แก่เสียงสามัญและเสียงจัตวาเท่านั้น นี่ก็เป็น ห้า ข้อที่เราควรจะสอนให้นักเรียนของเรารู้ ไม่เพียงแต่เฉพาะนักเรียนที่จะเรียนอ่านเขียนเท่านั้น นักเรียนที่เรียนแค่พูดอย่างเดียวก็ควรที่จะสอนเขาด้วย เพราะว่าถ้าเขาเข้าใจโครงสร้างของภาษาไทย ลักษณะของภาษาไทย ความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ มันก็จะทำให้เขาเข้าใจภาษาไทยได้ดีขึ้น แล้วก็เรียนรู้ภาษาไทยได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ